สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง Rider Mod-x Gaming นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มาเล่น God of War part ที่สี่กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยนะครับผม ก็มาเล่นผ่าน Emulator นะครับ พี ซี เอส เอ็กซ์ ทู นะครับ พี่น้องติดตามชมกันได้เลยนะครับเล่นผ่าน พี ซี นะครับไปเลยนะครับ โอเคเราก็ไปกันต่อนะครับ ไม่รอช้านะครับ เอ๊ะเราอยู่ตรงไหนกันเนาะ ผมไม่แน่ใจนะครับ <laughs> อันนี้ เอ๊ะวันนั้นผมก็ไม่ได้เข้ามาเล่นนานแล้วนะ สอง step สอง ห้า นะครับ เอ๊ะไม่แน่ใจ <laughs> อันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับขอดูก่อนว่า อันไหนอันนี้หรือเปล่าเนี่ยน่าจะอันนี้แล้วผมว่า ครับ Actentown Squad Room น่าจะอันนี้แหละครับ อ่ะเราเข้าไปเลยดีกว่า อันนี้เราเล่นผ่านคอมพิวเตอร์นะครับปรับสุดนะครับให้พอเล่น smooth ดูรู้เรื่องนะครับ อ่ะโหลดเลย <laughs> ผมก็จำไม่ได้ละอันไหนเป็นอันไหน อ่าจำได้ละ อ่าอันนี้อันนี้อันนี้โอเค แต่แป๊บนึงนะครับเนี่ย โอเคเราอาจจะต้องกลับไปหรือว่าหย่อนลงไปข้างล่าง ไปเอาศพเนาะ จำได้นะจำได้เฮ้ยจะเราลงไปข้างล่างดีกว่าปึ๊บ โอ้โห ไปหย่อนเอาศพนะฮะศพผู้หญิง โอเค yes นะครับอาบายอ๋อ ได้กุญแจแล้วก็กลับไปเข้าไปใหม่ได้เลย พี่น้อง จะได้ไปต่อนะครับ เราก็จะเล่นไม่เกินยี่สิบนะครับ ตรงนี้ต้องมีศัตรูแน่ๆโอ้โหมาแล้วเว้ย อีเกราะแตกนะฮะ เอาละครับเนี่ย หวานหมูละ จะดูดวงช้าหน่อยนะฮะแต่ก็ลื่นไหลในสไตล์เกมใน พี ซี นะครับ อีเกราะแตกอ่ะมาอีกแล้ว ไม่เป็นไร นะครับโอ้หนึ่งสองสาม ไอ้เกราะแตกไอ้ ตีอ่าโอเค โอเคนี่อ่าแล้วครับ ไม่มีเกราะก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ โอเค เอาละครับ เฮ้ยจะโอเคโอ้ย ไปบนกล่องเลยเว้ย เอาละ เปิดโลดเปิดโลด ได้อะไร ลูกกระตาอ่า น่าจะได้อะไรเพิ่มนะครับ อ๋อได้เลือดเพิ่มนะฮะ สีเขียว <coughs> เฮ้ยเอาละครับ รวดเร็วนะครับโอ้โห โอ้ย ไม่มีอะไรเลย โอ้โหนี่ก็คือเอาไปละ เฮ้ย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  ลบลบก้อน ลบก้อนลบก้อนแหมลบก้อนเอ้ย เอาละครับ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวระวัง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  ลบลบโอ้โห เฮ้ย เราไม่ยังไม่ได้อัปเกรดอาวุธเลยอ่ะ ไอ้ เอาละครับ อือหือนั่นแหละครับเนี่ย โอเคดูดวงๆไปหน่อยนะ ตายไหมตายไหม เอสนะครับเนี่ยไป โอ้โหตามสภาพเครื่อง พี ซี ของผมนะฮะเอ จะมีตรงดวงๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่าโอเค เอาละครับ เกราะแตกนี่นี่ให้เกราะมันแตกนะฮะ เก็บไปเรื่อยๆฮะเก็บไปเรื่อยๆสีแดงกับ อันนี้เราผ่านมาแล้วไอ้ตรงนี้ก็จะ ฮึบเออเอาละครับ เออ นี่จ้วงแทง เอาละครับ ก็ปิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่าต้องปิดอันนี้ออก โอเค เอาละครับเนี่ย เฮ้ยเออ โอ้โหดี ยิงไปเลย ยิงมา ไม่หวั่นไม่หวั่นไม่หวั่นมามาก ดูก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเนี่ยไป เฮ้ย ปึ๊บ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 นี่เอาละครับนี่จับแม่งเลยจ้วงแทง นี่เอามาตัวนึงจับจ้วง อ่ากระบี่กระบอง ไปนะครับ ต่อเลย ก็ต้องมีอย่างนี้อยู่แล้วเฮ้ยชุบนี่เฮ้ย เอา จับจ้วงแทง นี่จับจ้วงแทง นี่เอาละครับฮึชปุ๊บนี่อ่าโอเคจับจ้วงแทง เออไอ้จับเฮ้ยจับ นี่เอาเวียงเลย ไปรำคาญ ไม่อยากเสียเวลาเราจะเอาไง save หน่อยนะฮะ save หน่อย yes โอเค ตรงนี้หรือตรงนี้ดี เอาอ่านี่ดีกว่าครับ yes อ่า โอเค เรียบร้อยนะครับ ไปไปต่อนะครับ ฮึดฮึดโอเคนั่นแหละ ไปเลย แล้วก็ตรงนี้ อาร์ สอง นะครับ yes เราได้กุญแจมาละแล้วก็ลงไปข้างล่างนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแล้วครับ กด R รัวๆได้ไหมได้อ่ะไป รอช้าอยู่ใหญ่ น่าเหนื่อยเอาแล้วครับเฮ้ยจึ๊บ R รัวๆเฮ้ยเฮอร์คิวลิส <laughs> เฮ้ยตรงนี้เราเคยมาแล้วแน่ๆเลยเนี่ย มาดูก่อนนะครับ ลงมาข้างล่างเอาเฮ้ย โอ้ โอเคนะครับ เอ่อ save ครับ save เลย จะได้ไปต่อนะครับ ไปข้างหน้าหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะ น่าจะข้างหน้าที่แหละครับ
Go, go, go!
เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้ตายละพวกของเรา ชาวอาณาจักรนะครับ ทางนู้นไปไม่ได้ปิดเอาไว้ ก็ทางนี้ล่ะ อ่าไปได้อยู่ อ่า เฮ้ยเฮ้ย เอออ่าฮะ นี่ก็นักกีฬาโอลิมปิกยกน้ำหนักนะครับ โอเค ตรงนี้คือที่ไหนไม่รู้ นะครับอ๋อตรงนี้นะครับ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ไม่ต้องสนนะฮะไม่ต้องสน อ่าโอเคเฮ้ยจะ อ๋อมันจะสอนเรานะครับ โอเค X นะฮะเฮ้ย เฮ้ยเออ ไม่พ้นนะฮะ ไปตรงนี้จะยากหน่อยนะ ปีนขึ้นไปเลย ปีนขึ้นไป เอาละครับเออ เออ มาขึ้นไปหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ นี่ขึ้นไปหน่อยเออสุดเลยนะ ไม่ได้ จะไปทางไหนพี่ เฮ้ยยากนะครับยากยากเดี๋ยวผมต้องตั้งหลักก่อนนะ เฮ้ยจะ โอ้ยไม่ถึง เอาใหม่เอาใหม่ เราต้องมาตั้งหลักนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวหยุดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับไปไป หยุดแป๊บหนึ่งนะฮะเฮ้ยไปเร็วๆดีกว่า ขึ้นเลยขึ้นเลย โอ้ยเรื่องมากโทษเรื่องมาก เฮ้ยโอ้โห ไปยากครับไปยากเดี๋ยวขอสามสี่ครั้งละมันจะเสียเวลาตรงนี้ อ่ะ เสียเวลาตรงนี้มากเลยครับ เฮ้ย โอเคข้ามไปนะครับข้ามไปเรื่อยๆโอ้โหทางนี้ทางนี้ ทางนี้จะไปยังไงนะ ไปยังไง เฮ้ย เฮ้ย นะครับคือไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยโอ้โหอ่ะตายละ ทางนี้ก็ปีนไม่ได้โอ้โห โอเคผ่านละ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่ มีอีกไหม โอเค นะครับ หวังว่าจะผ่านนะ ไปหน่อย โอเคผ่านโอ้โหผ่านฉลุย เนี่ย จะได้ไม่เสียเวลานะครับ เอาละครับ เพิ่มเลือดหน่อยไปเยอะก็ให้สิบเอ็ดนาทีผ่านไปแล้ว โอเคมานาหมดนะฮะพลัง ตี เราจะมีพวก อะไรนะอ่านี่ มันยังมีสองอย่างนะสองอย่างเรายังไม่ได้เรามีหัวเมดูซ่านะครับ อ่าแล้วก็มีสายฟ้านะครับ เอาละครับ ตีเขาให้ มีคัตซีนให้ดูนะฮะเบ เกิดอะไรขึ้น โอ้โห ต้องมีตัวประหลาดออกมาแน่นอนนั่นไง ฉันว่าละ ไอ้ตัวเนี้ย โอ้โหโหดร้ายโหดร้ายแม่งหันเลย ผมก็ไม่หวั่นแล้วเว้ยมาเลยมาเลยเอาละครับไม่ไม่กลัวไม่กลัวครับเบ เอา เอาละครับ อีไม่กลัว โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวไปก่อนไปก่อน เฮ้ย เจออย่างนี้จังหนับเลยครับเบไป อีกไหมอีกไหมโอ้โหมาอีกชุดหนึ่ง ได้เลย เออเอาละครับ <coughs> โอ้ย โคตรงี่เง่าเลยเอ้ยมันต้องอย่างนี้เอาละครับ มานามันก็มีแบบประมาณว่าจำกัดนะฮะไอ้สีฟ้าเนี่ยสีจำกัดมาก โอเค โอ้โหโอ้โห เออเออเอาแล้วครับ โอ้โห มา อีโอ้โห เฮ้ย มารำคาญ แล้วก็ มาเฮ้ย โจวกแล้วก็วิ่งไปให้พ้นๆเลย เอาละ เอออ่ะโอ้โห เอาโดนลูกดอกไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาละครับไป เดี๋ยวเดี๋ยว จับ จวง ชิดเวียงดี เพิ่มพลังก่อนยังอยู่อีกก็ พวกนี้กระจอกครับ โอเคครับ เพิ่มพลังด่วนสี่ไป เราไปสนใจครับเลย โอเค เอาละ อยู่ไหนเอ่ย เอาละครับเฮ้ยจุ๊บอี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  โอ้โหเอา เออโดนชุดหนึ่ง เฮ้ย อย่างนี้ก็ โอเคครับ โอเคนะครับอ่ะ แบ็คนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค โอเคนะครับขอแบ็คแป๊บหนึ่งโอ้โหดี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  โอ้โหตัวบักเอกเลยเดี๋ยวเราขอหลบก่อนนะครับขอหลบก่อน อ่าเฮ้ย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  เฮ้ย เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบก่อนโอ้โห ตายละ แล้วก็เล่นล่ออะไรอย่างเงี้ยครับ เออโอเค เอาละครับตอบโต้ตอบโต้ เออเอาละครับโอ้ย โอ้ย ยากเหลือเกินเบ แต่ก็ผ่านนะครับเนี่ย เฮ้ย เออโอเคโอ้โห ไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เออโอเคครับแล้วก็เวียงลบอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเมดูซ่าดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยนี่สี่เอาแล้วครับเด้ โดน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 เฮ้ยไม่ไหวครับมานาหมดก่อน เฮ้ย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 เอาละครับ หลบหลบหลบเออตายจนได้ครับเด้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ โอ้โหเมดูซ่าเฮ้ยหลบหลบดิจิตอลหลบดิจิตอลหลบดิจิตอลโอ้โหโดนโดนโอ้โห เฮ้ย ยอมไม่ได้ครับ เออนั่นแหละครับโอเค ไปเรียบร้อยครับ อ่าประตูผ่านนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ผ่านนะครับ เออจะต้องมีอะไรให้เรา แน่เลยนะครับ เติมพลังก่อนเอ้ยแล้วก็ไปสำรวจดูนะครับ มีอะไรให้เราเก็บบ้างเนี่ยไม่มี กลับไปเนาะกลับไปกลับไป ทางไหนอะทางนี้ใช่ไหม เออไป ไป ครบ โปรแกรมก็ตามสเปคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีหน่วงบ้างมีช้าบ้าง โอเคนะครับ เฮ้ยมีทางลับอยู่ทางลับอยู่นี่ไง นี่เออไปมาไม่ได้ <laughs> เราเก็บหมดครับ ตีโอเคได้ลูกตา นี่น่าจะเป็นพวกอะไรนะเลเวลเลือดอะไรพวกนี้ เดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนครับมาตรงนี้ก่อน มีอะไรให้เราเก็บเลย อ่า นี่ทางนี้ว่าแล้วไม่ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ทางเก่าที่เรามา เรามาทางนี้กันครับ โอเค โหลด
Go, go! Ares has breached the city!
ว่าทางนี้ดูท่าทางจะยากอ่ะผมว่านะ โคตรยากเลยอ่ะ เออนั่นไง แย่แล้วไง ตรงนี้ ยากโคตรเลยอ่ะ ผมเคยเล่นแล้วอ่ะ เออนั่นแหละไป โคตรยากเลย ต้องกะจังหวะให้ดีฮะ ฮึด อีสองจังหวะครับ หนึ่งสองสี่ แล้วก็นี่ไงนี่ไง มันยากตรงนี้แหละครับ กะประมาณสองจังหวะโอ้โหอ่าโดนโดนโดนโอ้โหทุกดอกโอ้โห เออเดี๋ยวลงมาก่อนลงมาก่อนลงนั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไง ฮึบเออโอ้ยโอ้โหโดนโอ้โห กูว่าแล้ว <laughs> เอาใหม่นะครับ restart for อ่ะเข้าไปใหม่เข้าไปใหม่
Ares has breached the city!
ว่าแล้วเนี่ย โอเคนะครับ โอเค เออไม่อยาก แต่ผมก็ต้องปรับนะครับบางทีเพราะว่ามันซ้ำๆก็น่าเบื่อนะครับทำให้เวลามันเสียครับ โอเค สองจังหวะนี่ ให้มันยิงมาให้หมดก่อนแล้วกัน อ่ะ ผ่านตรงนี้ได้ก็สบายใจแล้วครับ หนึ่งสองสาม นะ พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้โหโดนโดนเลยอ่ะ โอ้เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอา นะครับ เออ ยอมโดนแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเอาอีกแล้วมาโถ แม่ง เฮ้ย
Go, go, go!
เบื่อมากเลยครับตรงนี้ซ้ำๆเลยครับ ไม่เอาดีกว่าช่างมัน เต็มแล้วอ่ะไม่จำเป็นอะไรเท่าไหร่ครับ เต็มแล้วผมก็ไม่ค่อยอยากจะ เฮ้ยเออ อ่ะนั่นแหละ สองจังหวะสองจังหวะนี่ไป เออ กะจังหวะให้ดีนะกะจังหวะให้ดี โดนแล้วครับโอ้โหโอ้โอ้ โอ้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 นี่เลยเฮ้ยจังหวะหนึ่งจังหวะที่สองเออเกาะได้เกาะได้เบอร์เบอร์เบอร์โอ้โห รักษาชีวิตตัวเองไว้ก่อนครับ ไอ้จังหวะตรงเนี้ยโอ้โห กูตายกูตาย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เดี๋ยว ให้กูหายใจบ้างเออจะโอ้โหเกือบไปละ <laughs> เอาละครับเบทีเดียวได้ เกือบเสียเวลา เอาละครับไปยี่สิบเอ็ดนาทีละ มี save ไหมโอ้ยมีที่ save พอดีเลย โอเคนะครับอะไรที่มันหมดน่าจะ mana เนาะ mana สำหรับ skill พิเศษนะฮะ เอาโอเคนะครับก็เราติดตามนะฮะ เรามาติดตามใน อี พี หน้านะครับอันนี้ขอ อี พี นี้ขอ อ่าเขาเรียกว่าเคลียร์ก่อนเคลียร์พวก เฮ้ยลูกพงลูกปั้น เพื่อเอาไอ้ mana สีแดงเนาะ เอาไปอัปเกรดอาวุธนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเอาพวก mana สีแดงเนี่ย โอเคแล้วก็ขอ save นะครับ แล้วก็ ทำให้มันเสร็จไปเลยอ่ะ อีอ่ะเก็บเก็บทุกเม็ดครับ นี่ เอาให้หมด อ่าสองนะครับอ่ะไปผมหยุดเยอะมากเลยเพราะว่า ยากยากยากครับยาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะโนก่อนโน yes หรือ no เอา no ก่อนนะครับ สิบ สิบห้า หยุดไว้ตรงไหน ตรงนี้ก็ได้ครับมา อันแรกนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปเคลียร์เองฮะไปเคลียร์ไอ้ตรง save เนี่ย นะครับโอเค save นะครับเนี่ยเป็นอันแรกนะครับ โอเค ก็ฝากทุกท่านติดตามเกมนี้ด้วยนะครับ God of War ภาคแรกฉบับ PS2 นะครับเล่นใน Emulator พี ซี เอส เอ็กซ์ ทู นะครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ติดตาม คลิปนี้นะครับ ใน เขาเรียกว่า playlist ของ God of War นะครับทางช่องผมได้นะครับเล่นสนุกสนุกนะครับเอามันๆนะครับ ในยังไงก็ ขอตัวทุกท่านลาไปก่อนเจอกัน อี พี ที่ห้านะครับสวัสดีครับ